อาการเกิดแห่งความทุกข์อีกปริยายหนึ่ง ทรงแสดงด้วยฉันทราคะ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ขอโอกาส ขอพระผู้มีพระภาคจงทรงแสดงซึ่งความเกิดและความดับไปแห่งทุกข์แก่ข้าพระองค์เถิด คามณิ ถ้าเราจะแสดงความเกิดและความดับแห่งทุกข์แก่ท่าน ปารภอดีตกาลนานไกลว่ามันได้มีแล้วอย่างนี้ในอดีตกาลดังนี้ไซ ความสงสัยเคลือบแคลงในข้อนั้นก็จะพึงมีแก่ท่าน ถ้าเราจะแสดงความเกิดและความดับแห่งทุกข์ ปารภอนาคตกาลนานไกลว่ามันได้มีแล้วอย่างนี้ในอนาคตกาลดังนี้ไซ ความสงสัยเคลือบแคลงแม้ในข้อนั้นก็จะพึงมีแก่ท่าน เอาละคามณิ เรานั่งอยู่ที่นี่จะแสดงความเกิดและความดับแห่งทุกข์แก่ท่าน ผู้นั่งอยู่ที่นี่ด้วยกัน ท่านจงฟังจงทำในใจให้ดีเราจะกล่าว คามณิ ท่านจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร มีไหมมนุษย์ในหมู่บ้านอุรุเวลกัปปะนี้ที่ถูกฆ่าถูกจองจำถูกทำให้เสื่อมเสียถูกติเตียนแล้ว โสกะปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสะจะเกิดขึ้นแก่ท่าน มีพระเจ้าข้า คามณิ มีไหมมนุษย์ในหมู่บ้านอุรุเวลกัปปะนี้ที่ถูกฆ่าถูกจองจำ ถูกทำให้เสื่อมเสียถูกติเตียนแล้ว โสกะปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสะจะไม่เกิดขึ้นแก่ท่าน มีพระเจ้าข้า คามณิอะไรเป็นเหตุอะไรเป็นปัจจัย ที่ความโศกเกิดขึ้นแก่ท่านเพราะมนุษย์พวกหนึ่งและไม่เกิดขึ้นแก่ท่านเพราะมนุษย์พวกหนึ่ง ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเพราะว่าฉันทราคะของข้าพระองค์มีอยู่ในหมู่มนุษย์ที่ทำให้ความโศกเกิดขึ้นแก่ข้าพระองค์ และฉันทราคะของข้าพระองค์ไม่มีอยู่ในหมู่มนุษย์ที่ไม่ทำให้ความโศกเกิดขึ้นแก่ข้าพระองค์ คามณิด้วยธรรมนี้อันท่านเห็นแล้วรู้แจ้งแล้วบรรลุแล้วอย่างลงทั่วถึงแล้วอันไม่ขึ้นอยู่กับเวลา ท่านจงนำไปซึ่งนัยยะนี้สู่ธรรมในอดีตและอนาคตว่า ทุกข์ใดๆที่เกิดขึ้นแล้วในอดีตทุกข์ทั้งหมดนั้นมีฉันทะเป็นมูลมีฉันทะเป็นเหตุ เพราะว่าฉันทะเป็นมูลเหตุแห่งทุกข์ และทุกข์ใดๆอันจะเกิดขึ้นในอนาคต ทุกข์ทั้งหมดนั้นก็มีฉันทะเป็นมูลมีฉันทะเป็นเหตุ เพราะว่าฉันทะเป็นมูลเหตุแห่งทุกข์ดังนี้